เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าลือท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลที่เขามีการแชร์ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยติดทางดวงตาจริงหรือเปล่าพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์นะครับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยในช่วงเล่าลือครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบวิทยุทรานซิสเตอร์ธานินนะครับรุ่นพิเศษใช้ได้ทั้งถ่านและก็ไฟฟ้าเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ไทยจำนวนหนึ่งรางวัลเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบของท่านนะครับผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับนี่เป็น สิ่งที่จะบอกกล่าวกันมาถึงช่วงกิจกรรมนะครับกิจกรรมวันนี้ เราให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินชวนแชร์เพลง อยู่กับบ้านโดยแชร์หนึ่งครั้งจะเท่ากับเงินช่วยเหลือจำนวนสิบบาทเพื่อช่วยโรงพยาบาลสู้ภัยโควิดนะครับตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินชวนแชร์เพลงอยู่กับบ้านโดยการแชร์หนึ่งครั้งจะเท่ากับเงินช่วยเหลือสิบบาทช่วยโรงพยาบาลสู้ภัยโควิดนี่เป็นข้อมูลนะครับมาถึงช่วงคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ชวนแชร์เพลงอยู่กับบ้านโดยแชร์หนึ่งครั้งจะเท่ากับเงินช่วยเหลือจำนวนเท่าไหร่แก่โรงพยาบาลเพื่อสู้ภัยโควิดนะครับส่งคำตอบมา เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับเชิญชวนแชร์เพลงที่ชื่อว่าอยู่กับบ้านซึ่งจะมีเนื้อหากระตุ้นเตือนและปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันดูแลตัวเองนะครับด้วยการอยู่บ้านร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับจัดทำมิวสิกวิดีโอเผยแพร่ผ่านช่องทาง Facebook จี เอส บี Society ของธนาคารออมสินโดยยอดกดแชร์หนึ่งครั้งจะเท่ากับเงินช่วยเหลือสิบบาทเพื่อร่วมเป็นกำลังใจและส่งมอบให้กับมูลนิธิศิริราชกองทุนศิริราชพยาบาลสู้ภัยโควิดและโรงพยาบาลที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อไปนะครับสามารถเริ่มแชร์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้เยียวยาผู้เช่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยผู้เช่าพื้นที่ที่ถูกสั่งปิดตามประกาศของกรุงเทพมหานครและของรัฐบาลจะได้รับการยกเว้นค่าเช่าพื้นที่เป็นระยะเวลานานสองเดือนหรือพิจารณาขยายเวลาตามสถานการณ์นะครับส่วนผู้เช่าพื้นที่ที่สามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติแต่ มีผู้ใช้บริการลดลงให้ลดค่าเช่าพื้นที่ลงร้อยละห้าสิบเป็นระยะเวลาสี่เดือนหรือพิจารณาขยายระยะเวลาตามสถานการณ์นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่งวดชำระค่าตอบแทนวันที่เจ็ดและวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับและรฟม.ยังยกเว้นค่าปรับในกรณีผู้เช่าผิดนัดชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดโดยมาตรการดังกล่าวผู้เช่ายังคงต้องชำระค่าสาธารณูปโภคในอัตราปกตินะครับ Exim Bank ครับเปิดคลินิกให้คำปรึกษาแก่ผู้ส่งออกทางโทรศัพท์เพื่อให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยการจัดแพ็กเกจและมาตรการช่วยเหลือทางการเงินที่เหมาะสมกับธุรกิจของผู้ที่ติดต่อเข้ามานะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม เอส รวมทั้งให้คำปรึกษาด้านการเงินทางโทรศัพท์และจัดโครงการฝึกอบรมออนไลน์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและขยายเครือข่ายธุรกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 ต่อ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ ถึง สอง นะครับต่อ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ ถึง สอง ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดโครงการ ขึ้นมาสองโครงการโครงการแรกเป็นโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่อเดือนนะครับผ่อนชำระคืนนานถึงสองปีด้วยกันโดยไม่ต้องชำระเงินกู้ในงวด ของการชำระเงินหกงวดแรกนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆประกอบสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระมีรายได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับส่วนอีกหนึ่งโครงการเป็นโครงการสินเชื่อพิเศษวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนให้ผ่อนชำระคืนนานถึงสามปีนะครับโดยใช้บุคคล หรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำแต่ว่ารายได้เกิดลดลงหรือว่าขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และภัยอื่นๆนะครับซึ่งทั้งสองโครงการนี้ธนาคารออมสินก็จะเปิด ให้บริการไปจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับโดยลงทะเบียนพร้อมกับกรอกข้อมูลใบสมัครออนไลน์ในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับจะเริ่มลงทะเบียนวันที่สิบห้าเมษายนนี้ครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับได้ดำเนินการเปลี่ยนก๊อกน้ำเป็นระบบอัตโนมัติเพื่อลดการสัมผัสลดโอกาสการติดเชื้อโดยจะเริ่มที่อาคาร เอ โอ บี เป็นแห่งแรกและจะทยอยเปลี่ยนในทุกอาคารของท่าอากาศยานนะครับนอกจากนี้ครับยังได้ร่วมสนับสนุนเพื่อลดความเสี่ยงโดยเว้นระยะห่างทางสังคมแก่ผู้ปฏิบัติงานภายในท่าอากาศยานและเน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติงานสวมหน้ากากอนามัยถุงมือทุกครั้งเมื่อปฏิบัติงานเพื่อ เพื่อทำความสะอาดนะครับฆ่าเชื้อโรคตามจุดต่างๆที่สัมผัสร่วมกันลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าลือเดี๋ยวเราไปคุยกันหน่อยเรื่องการแชร์ ว่าโควิด สิบเก้า ติดทางดวงตาได้จริงหรือเปล่านะครับพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์ประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณ
ครับ
วีรพัฒน์และผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับตกลงมันติดได้ไหมครับทางดวงตาเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยดวงตาเป็นหนึ่งในสามอวัยวะที่จะทำให้โควิดติดนะครับ
ครับ
ก็คือดวงตาเยื่อบุจมูก แล้วก็ปากครับ
จมูกปากอืม
ใช่ครับ
ครับสามทาง
ใช่ครับ
นะครับแล้วแล้วอันนี้คือหลักการนะฮะอาจารย์
ใช่ครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการติดทางดวงตาเป็นการติดที่ยากที่สุดในสามช่องทางนี้นะครับ
อ๋อทำไมล่ะครับ
ครับเพราะว่าโดยหลักการที่บอกว่าเชื้อโควิดจะติดทางดวงตาเนี่ยเนื่องจากว่าเยื่อบุตาเนี่ยก็เป็นลักษณะเนื้อเยื่อที่คล้ายกับเยื่อบุในโพรงจมูก และก็ในช่องปากนะครับ
ครับ
แต่โดยทั่วไปเนี่ยการติดทางตาเนี่ยเกิดได้สองอย่างอย่างแรกก็คือการที่เชื้อ ไวรัสโควิดเนี่ยโดนเยื่อบุตาหรือภาษาแพทย์เรียกว่าคอนจังไทวาโดยตรง
ครับ
ครับกับอันที่สองก็คือถ้าสมมุติว่าเราสัมผัสเชื้อจำนวนเยอะๆเข้าไปในดวงตา ดวงตาเราเนี่ยจะมีท่อระบายน้ำตาจากบริเวณหัวตานะครับไหลลงไปที่โพรงจมูกแล้วก็จะไปดูดซึมเข้าร่างกายผ่านทางโพรงจมูกนะครับ ซึ่งทั้งสองทางเนี่ยจะต้องมีจำนวนไวรัสจำนวนค่อนข้างมากถึงจะสามารถติดเข้าไปในร่างกายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีความเป็นไปได้สูงก็คือการที่เชื้อไวรัสเนี่ยไหลลงท่อระบายน้ำตาลงไปที่โพรงจมูก
ครับ
นะครับซึ่งในรายงานเนี่ยเลยยังไม่พบว่ามีการติดโดยตรงสำหรับประชาชนที่เดินอยู่ทั่วไปว่าติดทางดวงตานะครับ
ครับ ครับแต่ยังไม่เคยมีรายไหนเลยใช่ไหมที่ที่ติดทางดวงตา
ครับเพราะว่าในข้อแนะนำของราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยกับสมาคมจักษุแพทย์อเมริกาเนี่ยก็แนะนำว่าเนื่อง ให้ เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
นะครับหรือคนที่ทำงานที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยจึงจะมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ แว่นนิรภัยใน
อ๋อ
การป้องกันเพราะว่ามีโอกาสที่จะสัมผัสกับเชื้อปริมาณมากส่วนกรณีที่เชื้อลอยอยู่ในอากาศมีปริมาณน้อยเนี่ยเนื่องจากยังไม่มีรายงานเลยไม่ได้แนะนำให้ประชาชนทั่วไปถึงขนาดต้องใส่แว่นนิรภัยเดินอยู่ตามท้องถนนทั่วไปนะครับ
อืม ครับ อืมครับก็แสดงว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่
ใช่ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ มีวิธีปฏิบัติที่จำเป็นสำหรับบุคคลทั่วไปที่เราไม่ได้ใส่แว่นนิรภัย
ครับ
อันที่หนึ่งคือต้องไม่อยู่สัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ที่เป็นโรคนะครับ
ซึ่ง
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนคนที่เป็นโรคหรือสงสัยเป็นโควิดเนี่ย
ครับ
ไอหรือจามแล้วเสมหะหรือน้ำลายเนี่ยกระเด็นเข้าตาโดยตรงอันนี้ก็อาจเป็นไปได้นะครับที่จะทำให้ติดเชื้อ
ติดเชื้อก่อนนะฮะ
ครับอันที่สองก็คือการนำมือที่ไม่สะอาดเนี่ยนะครับไปขยี้ดวงตานะครับก็จะเหมือนกับที่เราพูดว่าถ้าไม่ล้างมือเอามือไปแคะจมูกหรือเข้าปากเนี่ยก็อาจจะเป็นการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้คือจะเป็นการติดเชื้อก่อนเพราะถ้าเกิดคนที่ป่วยจริงๆเนี่ยเขาเขาคงไม่ได้อยู่เดินเล่นเดินไปเดินมาถูกไหมฮะ
อ๋อไม่แน่ครับเพราะว่าคนที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายเนี่ยอาจจะยังไม่มีอาการรุนแรงถึงขนาดไปนอนโรงพยาบาลนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
อย่างที่เราทราบกันว่าผู้ป่วยโรคโควิดเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอาการน้อยถึงน้อยมากอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆในช่วงนี้ก็คืออันที่หนึ่งต้องพยายามล้างมือบ่อยๆ
ครับ อ่าครับ
ครับอย่าเอามือไป สัมผัสกับพื้นพื้นผิวที่เราไม่ไว้ใจแล้วก็ห้ามนำมือไปขยี้ตาแคะจมูกเข้าปาก
แหมคุณหมออันนี้อันนี้มันมันก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะผมเป็นโรคแพ้อากาศเนี่ยมันมันจะคันตา
นะครับอันนี้สำคัญ ใช่ครับอันนี้ตรงนี้ต้องพยายามมัดมือไว้
<laughs> ล้างมือ
นะครับ
อันนี้คนคนที่เป็นโรคแพ้อากาศจะเข้าใจดีมันจะคันตานะฮะแล้วก็จะขยี้ขยี้ขยี้มันนิดหน่อยประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
โอ้ลำบากเลย
อย่าเอามือที่ไม่สะอาดไปโดนตาเลยครับเพราะว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่อาจจะทำให้เชื้อเข้าสู่ดวงตาเราได้
ครับ ฮะคือพูดง่ายว่าถ้าล้างมือก่อนก็ก็ยังพอบรรเทาได้ไหมครับ
ใช่ครับก็ต้องล้างมือด้วยสบู่และแอลกอฮอล์ตามมาตรฐานนะครับ
ครับอ่ะทีนี้สำคัญที่สุดเนี่ยเอาละถ้าถ้าเกิดว่าเอ่อมันเป็นมันเป็นมีเป็นจุดที่มีความเสี่ยงน้อยนอกจากไปเจอจริงๆจังๆเข้าอย่างเงี้ยแต่หลักปฏิบัติโดยทั่วไปคุณหมอจะแนะนำยังไงว่าถ้าเกิดเราอยู่ในหมู่คนหมู่มากซึ่งเราไม่รู้ว่ามีใครติดเชื้ออยู่บ้างเนี่ยคุณหมอ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งแน่นอนที่สุดสำหรับคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ครับหรือคนที่เกิดมีเหตุต้องไปเฝ้าผู้ป่วยหรือทำงานในห้องแลบเนี่ยอันนี้ต้องใส่แว่นนิรภัยที่เราเรียกกันว่า
ครับ
goggle นะครับ
อ่าครับ
สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นโดยทั่วไปเราไม่ได้แนะนำให้ถึงขั้นต้องใส่แว่นแต่ว่าควรจะหลีกเลี่ยง
ครับ
เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับ
หนึ่งถึงสองเมตร
เพราะว่าระยะสองเมตรเนี่ยยังไงซะผู้ป่วยผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็คงจะไอหรือจามไม่ถึงเรา
อืม ครับ ครับ
นะครับอันที่สองที่เราทำได้ที่ตัวเราเองก็คือว่าเราต้องหลีกเลี่ยงที่จะเอามือไปสัมผัสดวงตาหรือบริเวณจมูกนะครับ
ครับ
อีกอีกประเด็นหนึ่งที่สำหรับเรื่องของดวงตาที่ต้องนึกถึงไว้สำหรับเรื่องโควิดนี่ก็คือว่าเอ่อมันมีรายงานในหลายประเทศนะครับว่า เชื้อโควิดเนี่ยทำให้เกิดอาการตาแดงหรือเยื่อบุตาอักเสบโดยที่ยังไม่มีอาการทางเดินหายใจ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าใครมีอาการเยื่อบุตาอักเสบหรือตาแดงเนี่ยนะครับแล้วมีประวัติความเสี่ยงสัมผัสหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีความสงสัยว่าเป็นโควิดเนี่ยอันนี้ต้องปฏิบัติตนเหมือนคนเป็นโควิดแล้วก็เวลาไปพบแพทย์ต้องเล่าให้แพทย์ฟังด้วยว่า
อืม
นอกจากมีตาแดงแล้วเนี่ยเรามีประวัติความเสี่ยงเพราะว่าเอ่ออาจจะเป็นอาการเริ่มแรกเลยของโรคโควิดก็ได้นะครับตาแดงนะครับ
ครับ อ๋อแต่แต่ต้องดูว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่านะฮะประกอบกันอืม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าถ้าหมายถึงช่วงนี้ถ้าใครเป็นตาแดงเนี่ยแล้วไปพบแพทย์เนี่ยต้องเล่าประวัติเรื่องความเสี่ยงด้วยเพราะว่า
อ๋อไปไหนมาไหนมาด้วย
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะมาโดยก่อนที่จะมีอาการทางปอดก็ได้ครับ
ครับครับ ครับอย่างสมมติถ้าผมเป็นขึ้นมาปั๊บเนี่ยผมไปพบแพทย์หมอก็จะถามใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ
เราเราไปทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงทำนองนี้อย่าอย่าโกหก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็หรือหรือคุณหมออาจจะอาจจะไม่ทันนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเรามีความรู้จากจากรายการนี้ไปแล้วเนี่ยก็ควรจะเล่าให้คุณหมอฟังด้วยเพื่อที่ได้ไม่เป็นตัวแพร่เชื้อแล้วก็อาจจะทำให้คุณหมอทั้งโรงพยาบาลนั้นถูกกักตัวไปด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับแต่แต่ถ้าบอกหมอไปก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า ถ้าถ้าเราเจอเชื้อก่อนเนี่ยมันจะไม่ลามไปคนอื่น
ใช่ครับเขาจะได้มีวิธีปฏิบัติที่ป้องกันการสัมผัสเชื้อนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลที่เราไปพบเนี่ยอาจจะต้อง
อือฮึ ไปหมดเลย
ถูกกักตัวหมด
อ่า
ครับก็จะไม่มีใครรักษาคนไข้กันนะครับ
ครับโดยสรุปแล้วเราจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับคุณหมอครับ
ครับการเชื้อโควิดเนี่ยติดต่อได้สามทางนะครับที่พบบ่อยที่สุดก็คือทางจมูกนะครับทางปากและก็ทางดวงตานะครับแม้จะเป็นช่องทางที่พบได้น้อยที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระวังไว้อย่างมากในช่วงนี้ครับ
ครับ จมูก ยาก อืม อ่าครับสามทางจมูกปากดวงตาแล้วก็เอ่อการการจมูกจะเข้าได้ยังไงปากเข้าได้ยังไงฮะดวงตาผมไม่ถามละดูมันยากเหลือเกิน
ครับทางจมูกกับทางปากนี่ง่ายมากเลยครับก็คือการที่เราหายใจ
ครับ
เอาละอองเสมหะหรือ น้ำลายนะครับของผู้ป่วยเข้าไปนะครับพวกนี้ก็จะลงไปสู่ทางเดินหายใจเพราะจริงๆแล้วช่องจมูกกับช่องปากเนี่ยพอไปถึงบริเวณด้านในเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันครับ
ครับ สารเขา ใช่ใช่ครับใช่ครับทีนี้เขาเขา
มันจะกลายเป็นช่องเดียวกันแล้วก็ลงไปที่บริเวณปอดได้นะครับ
ครับเขาใช้คำว่าสารคัดหลั่งเนี่ยคุณหมอมันจะหมายถึงเหงื่อด้วยไหมฮะ
เอ่อใช่ครับสารคัดหลั่งเนี่ยอาจจะรวมถึงเหงื่อเหมือนกับช่วงที่ผ่านมามี
ปิดฟิตเนสเนี่ยผมเดือดร้อน
การเตือนว่า ไปออกกำลังกายเนี่ย
<laughs> ใช่
ก็ควรต้องเว้นระยะห่างเหมือนกันเพราะว่าพวกไวรัสเนี่ยอาจจะออกมาตามสารคัดหลั่งก็อย่างอย่างที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือเป็นน้ำลายเสมหะแล้วก็มีรายงานว่าอาจจะพบจากเหงื่อในผู้ที่ออกกำลังกายอย่างหนักก็เป็นไปได้ครับ
ครับ อ๋อเพราะว่าในในฟิตเนสมันจะต้องมีการพูดคุยกันทั้งคนที่เป็นเทรนเนอร์กับลูกค้านะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เวลาเราออกกำลังกายหนักๆเราจะหายใจแรงแล้วก็หายใจถี่ซึ่งถ้าเรามีเชื้ออยู่อากาศที่มันจะแพร่กระจายมันก็มีสูง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คนที่วิ่งอยู่ข้างๆเนี่ยมันห่างกันไม่ถึงเมตรหรอกครับ
ใช่ครับ ตอนตอนนี้เลยเลยทำให้
เข้าใจแล้ว
ตามพระราชกำหนดเลยต้องปิดสถานออกกำลังกายนะครับเพียงแต่ว่าพวกที่ออกไปวิ่งออกกำลังกายเองตามที่กลางแจ้งเนี่ยถ้าวิ่งไปด้วยกันใกล้ๆแล้วเหงื่อเยอะๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นกัน
ครับ อืมควรจะวิ่งห่างตัวใครตัวมันไป
ใช่ครับถูกต้องครับ
จะกำหนดเวลาวิ่งเท่ากันหรือยังไงก็แล้วแต่ท่านออกแบบเองแล้วกันนะครับอันนี้
ใช่ครับตะโกนคุยกันไกลๆครับ
นะครับ ครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามาจากบ้านเดียวกันแล้ววิ่งเสร็จปุ๊บเหงื่อมันออกเราก็จะนั่งรถคันเดียวกันกลับนี่สมควรไหมฮะ
ก็จริงๆก็ได้นะครับแต่ว่านั่งห่างกันหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็พอไปถึงอาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดเบาะด้วย
อาบน้ำเลยอ๋อเบาะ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 
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ต้องควรจะอาบน้ำเลยไหมฮะ
อ๋อแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยจริงๆแนะนำทุกคนเลยนะครับว่าถ้าท่านออกไปมีกิจกรรมข้างนอกมาเนี่ยผมแนะนำว่าเมื่อเข้าถึงบ้านเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวเราควรจะมีการอาบน้ำสระผมนะครับ
ครับ
นอกจากล้างมือแล้วเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเพราะว่าบางทีเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถติดอยู่บนเสื้อผ้าได้เป็นเวลาหลายๆชั่วโมง
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราไปนั่งหรือไปโดนพื้นผิวที่มีไวรัสอยู่อาจจะติดมากับเสื้อผ้าเราแล้วก็มาแพร่กระจายให้คนที่บ้านได้
ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็วัดปฏิบัติคือหลักกลับถึงบ้านปุ๊บเนี่ยอาบน้ำเลยอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับเปลี่ยนชุดที่ใส่จากข้างนอกมาเป็นชุดที่อยู่ในบ้าน
นะครับ ครับ แล้วแล้วชุดที่เราถอดออกเนี่ยไปวางไว้ธรรมดาปกติในตะกร้าผ้าธรรมดาก็ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร
ครับจริงจริงๆที่ถูกต้องเนี่ยก็ควรจะต้องไปผึ่งและถ้าโดนแสงแดดได้จะดีนะครับก่อนที่จะเอาไปวางปะปนกันเพราะว่าพวกนี้เชื้อไวรัสกลุ่มนี้ก็มักจะไม่ทนต่อแสงแดดหรือความร้อนนะครับก็อาจจะช่วยฆ่าเชื้อในเบื้องต้นได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับไหนๆก็ถามคุณหมอแล้วเอ่อถ้าสมมติโควิดเวลาเราคนที่เขาไอเขาพ่นออกมาปั๊บเนี่ยมันจะตกไปที่พื้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราไปเหยียบมันเข้าอ่ะ
เอ่อโดยทั่วไปถ้าเป็นเท้าเปล่าเนี่ยก็ก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับเพราะว่าเอ่อเชื้อไวรัสจะเข้าเฉพาะบริเวณที่ทางการแพทย์เรียกว่าเยื่อเมือก
ครับ
หมายความว่าส่วนที่เป็นเนื้อนิ่มๆถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไม่รวมถึงผิวหนังของมนุษย์ซึ่ง
อ๋อ
จะมีสารเคราตินหุ้มปกปิดอยู่พวก
กันเอาไว้
เชื้อเข้าไม่ได้ครับก็คือเลยทำจะเข้าเฉพาะโพรงจมูกช่องปากแล้วก็ดวงตา
อืม ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าบ้านอย่างเช่นเดินเข้าไปปุ๊บแล้วถอดรองเท้าแล้วเชื้อมันอยู่กับรองเท้าแล้วมันติดที่พื้นไหมฮะ
ใช่ครับโดยโดยทั่วไปเราจะแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนรองเท้าตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านได้หลายชั่วโมงเลยครับ
ถอดก่อน อ่าครับ อ๋อนั่นแปลว่ารองเท้าที่เราใส่ออกไปข้างนอกบ้านก็ไม่ควรเอามาเก็บในบ้าน
ใช่ครับเหมือนกรณีเสื้อผ้าที่แนะนำว่าพอเข้าถึงบ้านเนี่ย
ครับ
ควรจะอาบน้ำสระผมนะครับล้างมือแล้วก็เปลี่ยนชุดที่ใส่จากข้างนอกก็เช่นเดียวกับรองเท้าครับ
อ๋อนี่กำลังหลับตานึกตามนะคุณหมอถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาเชื้อผ่านรองเท้าไปเนี่ยไปเหยียบไปในบ้านปุ๊บแล้วเกิดแม่บ้านเขาเอาผงไอ้ อะไรนะไอ้พรมพรมเช็ดเท้าเนี่ยไปจะไปเอาไปซักเกิดไปติดที่นิ้วเข้าๆเนี่ยมันมีโอกาสไหมฮะ
ครับ ใช่ครับแล้วถ้าเขาเอามือมาบริเวณ
ดวงตาเขา
ที่ตาหรือในช่องปากเขาก็เป็นไปได้
เป็นไปได้โอ้แต่เราก็ไม่อยากอืม
คืออย่าเอามือไปบริเวณสามอวัยวะนี้นะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับไม่งั้นมันจะมันก็ต้องมานั่งคำนวณกันใหม่แต่แต่ถ้าต้องป้องกันจริงๆก็ต้องป้องกันอย่างนั้นนะคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นตัวไวรัสนะฮะมันไม่เหมือนในแอนิเมชันที่ทำว่ามองเห็นว่าเชื้อโรคเป็นสีเขียวอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าตรงไหนไม่จับ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงคือเราไม่รู้เลยว่าตรงไหนมีเชื้อไวรัสโควิดอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเราไม่เอามือไปสัมผัสสามอวัยวะนี้ก็น่าจะทำให้เราปลอดภัยครับ
ครับ น่าจะปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อถ้าจะให้ดีถึงแม้จะอยู่บ้านเนี่ยบางทีเราก็ลืมคิดไปก็ควรจะล้างมือทุกบ่อยๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเมื่อไหร่ที่มือเราไปสัมผัสอะไรที่เราคิดว่าไม่แน่ใจเราก็ควรจะต้องไปล้างมือทำความสะอาดนะครับ
ครับเพื่อความปลอดภัยคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ครับก็ฝากว่าช่วงนี้ อยากฝากทุกท่านนะครับว่าให้ปฏิบัติตัวให้ถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็มี physical distancing เพื่อที่จะป้องกันให้เชื้อไวรัสเนี่ยไม่แพร่กระจายต่อไปแล้วก็ไม่ติดทั้งตัวเราแล้วก็บุคคลทั่วไปอีกไม่นานครับให้ความหวังสังคมไทยครับ
ครับ
ผมคิดว่าแนวโน้มเราเริ่มดีขึ้นนะครับเราคงจะพ้นวิกฤตนี้กันไปได้ในเร็วๆนี้ด้วยความร่วมมือของทุกท่านครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณคุณวิทยาและผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์นะครับประธาน วิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ฟังครับก็ตกลงติดนะฮะแต่ยาก แต่ห้ามประมาทเพราะบางทีมันอาจจะเรื่องจะยากอาจจะกลายเป็นง่ายก็ได้ถ้าเกิดเรามีบาดแผลหรือว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงเพียงพอหรือไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปนะครับ นี่เป็นช่วงเล่าลือครับเดี๋ยวเราไปเฉลยคำถามกันวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ชวนแชร์เพลงชื่อว่าอยู่กับบ้านนะครับโดยการแชร์หนึ่งครั้งจะเท่ากับเงินช่วยเหลือสิบบาท เพื่อนำไปช่วยโรงพยาบาลสู้ภัยโควิดนะครับคำถามคืออ๋อผมบอกคำตอบไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> คำถามคือว่าต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งแชร์หนึ่งครั้งเท่ากับเงินช่วยเหลือจำนวนเท่าไหร่นะครับคำตอบคือสิบบาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรก็วันพรุ่งนี้กลับมาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ